ใครกันที่มีความแค้นกับซิ่วเอ๋อขนาดนี้ทำไมถึงลอบสังหารเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่า ซิ่วเอ๋อของข้าฮึ ซิ่วเอ๋อในที่สุดเจ้าก็ฝืนเสียที ลูกแม่แผลของเจ้าเป็นยังไงบ้าง ท่านแม่อย่าห่วงเลย บาดแผลของข้านั้นเล็กน้อยมาก ไม่ได้สาหัสอะไร ทุกท่านใจเย็นๆก่อน ข้าเป็นหมอจากสถาบันไทหยวน พวกท่านถอยออกไปก่อนเถอะ ให้ข้าได้ดูอาการของคุณชายหลินก่อน เอาล่ะเอาล่ะทุกคนออกไปก่อนอย่าไปรบกวนเขา อะแฮมอะแฮม ขออภัยข้าทำเจ้าเจ็บงั้นหรือ คุณชายงั้นข้าจะรักษาบาดแผลให้ท่าน กำลังคัดลอก เวลาต่อมา คุณชายข้าขอพักก่อนได้หรือไม่ สวงสวงอย่ากล่าวเช่นนั้นเลยข้ารู้ดี การรักษาบาดแผลของข้ากินกำลังเจ้าไม่น้อย งั้นให้ข้าพยุงเจ้าไปพักเถอะ ขอบคุณคุณชายหลิน คัดลอกเสร็จสิ้น ข้าเคยใช้กลอุบายมากมายเพื่อคัดลอกวรยุทธ์ของไปสวงสวง แต่ก็ล้มเหลวทั้งหมด แต่ครั้งนี้ข้าไม่ได้คาดหวังเลยด้วยซ้ำ แต่กลับได้มันมาอย่างง่ายดาย หากตั้งใจปลูกดอกไม้มันจะไม่มีทางบาน แต่หากไม่มีเจตนาดอกไม้นั่นอาจจะกลายเป็นต้นหลิวจนให้ร่มเงาได้ นี่แหละวิธีหาเงินของข้า นายน้อย นายน้อย ท่านหลิวจากศาลาต้าสิงมาหาท่าน คุณชายหลินข้าได้รับคำสั่งให้มาสืบสวนเหตุการณ์การลอบสังหารในครั้งนี้ และข้ามีคำถามบางอย่างอยากจะได้รับคำยืนยันจากท่านด้วย ถามสิ่งที่ท่านสงสัยมาเถอะข้ายินดีตอบ คุณชายหลินมือสังหารที่ลอบสังหารท่านคือนักรบระดับส่วนขั้นสูง คุณชายแต่สำหรับท่านเพิ่งวรยุทธ์ได้แค่2 เดือนเท่านั้น แล้วท่านสังหารเขาได้ยังไงกัน ดูเหมือนมีบางสิ่งที่ท่านยังไม่รู้ เมื่อไม่นานมานี้ข้าเพิ่งปลุกวรยุทธ์น้ำแข็งได้เป็นครั้งที่สองแต่ตอนที่เขาโจมตีข้าข้าได้สร้างเกาะน้ำแข็งเพื่อป้องกันการโจมตีของเขา อย่างที่ท่านเห็นเกาะของข้าป้องกันดาบของเขาได้เล็กน้อยทำให้ข้าได้รับบาดเจ็บสาหัส ตอนนั้นนักฆ่าคนนั้นประมาทเกินไปข้าจึงรวบรวมชี่เพื่อสวนกลับเขาได้ นี่ท่านสังหารนักรบระดับส่วนในหมัดเดียวเนี่ยนะ คุณชายอย่าหาว่าข้าดูถูกท่านเลย แต่จากการบ่มเพาะของท่านไม่มีทางผ่านเกาะชี่รอบตัวของเขา นักรบระดับส่วนขั้นสูงได้เลย ยิ่งสังหารเขายิ่งเป็นไปไม่ได้ใหญ่ ไม่แน่นะ บางทีนักฆ่าคนนั้นอาจจะถ่ายเทชี่ทั้งหมดลงไปในดาบเพื่อสังหารข้าทำให้เกาะรอบตัวหายไป นั่นอาจจะเป็นเหตุผลที่ข้าสามารถสังหารเขาได้ นั่นข้าโกหกแท้จริงแล้วเจ้านักฆ่านั่นถูกสายฟ้าช็อตต่างหากทำให้เป็นอัมพาตชั่วขณะข้าจึงสังหารเขาได้การต่อสู้ระหว่างปรมาจารย์นี่ช่างน่ากลัวเสี้ยวหวีก็เอาชีวิตกันได้แล้ว มันอาจจะเป็นเช่นนั้น คุณชายหลินทำไมท่านถึงไปไหนมาไหนคนเดียวโดยไม่มีคนคุ้มกันแถมยังสวมชุดคนรับใช้อีกด้วยบอกเหตุผลข้าหน่อยได้หรือไม่ ท่านหลิวน่าจะรู้ว่าข้าเคยถูกลอบสังหารหลายครั้งต่อหลายครั้งหลังจากนั้นเพื่อความปลอดภัยของข้าในบางครั้งเวลาไปไหนมาไหนข้าจึงปลอมตัวด้วยชุดคนรับใช้ ที่แท้ก็เป็นเช่นนี้หากคิดตามคำพูดของท่านดูเหมือนคนกลุ่มนั้นจะติดตามท่านมานานแล้วท่านสงสัยใครบ้างไหม ไม่เลย ท่านหลินคิดดูสิท่านบอกว่าปลอมตัวเป็นคนรับใช้งั้นก็แปลว่าไม่มีใครรับรู้การไปไหนมาไหนของท่านแล้วนักฆ่าคนนั้นรู้การเคลื่อนไหวของท่านได้ยังไงกัน จริงสิตอนกลับข้าชนกับคนทำความสะอาดคอกม้าหรือว่า นายน้อยแย่แล้วแย่แล้วหลินวู่ถูกใครสังหารไม่รู้